สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องสุรชัยพาเบิ่ง Chanal ครับวันนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งเบื้องหลัง นะครับ การผลิตเครื่องไม้สังฆภัณฑ์นะครับ เครื่องไม้สังฆภัณฑ์คือหยังครับพี่น้องครับ พี่น้องอาจจะเคยเห็นอยู่ตามวัดนะครับ อย่างเช่นธรรมาสน์นะครับ ตู้พระไตรปิฎกนะครับอีกอย่างหลายๆอย่างนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิพาพี่น้องมาเยี่ยมชมนะครับ โรงงานการผลิต ของโรงงานอุบลธรรมกรครับอำเภอเขื่องในครับพี่น้องครับ พี่น้องรอติดตามครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
มาหอดมาถึงแล้วครับ นี่คือโรงงาน อุบลธรรมกรครับมาสุจักเจ้าของโรงงานก็อยู่นี่ครับ สวัสดีครับแม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พากันเห็นยังครับนี่
ประดับกระจก
กำลังตีกระจกเนาะ
ประดับกระจกค่ะ
นะครับมื้อนี้ผมมาจากช่องสุรชัยพาเบิ่ง Channel ครับ อยากมาเบิ่งเบื้องหลังการ ผลิต นะครับว่าเป็นจังไดเนี่ยนะครับที่เขาเห็นสวยงามอยู่สินะครับเบื้องหลังเบื้องลึกมันเป็นจังไดนะครับ ที่ขออนุญาตทั้ง ไอ้คุณแม่ได้แนะนำตัวครับ
แม่อุบลชมพูพืนค่ะ สวัสดีค่ะ
อันนี้นะครับ
อันปณิธานทองคำครับเอก
อันนี้เลยครับคุณหน่อย
ครับ
น้องนุชค่ะ
อ๋อนะครับไอ้คุณแม่อุบลนะครับเอกคุณนุชนะครับตัวนี้นะฮะ พี่น้องมาเบิงโรงงานการผลิต ในจุดนี้เดี๋ยวเราติดตามไปเบิงผลงานของมันครับครับพี่น้องครับตอนนี้เราก็จะมาเบิงเบื้องหลังเริ่มต้นนะครับก่อนจะมาเป็น นะครับเครื่องไม้สังฆภัณฑ์ที่สวยงามนะครับ อันนี้นี่ครับพี่น้องอาจจะเห็น นะครับอยากถามคุณแม่ครับ อันนี้ เป็นหุ่นบ่ครับหรือจังไดคือจังบ่ได้เฮ็ดอิหยังเลย
อันนี้เป็นหุ่นมา สำเร็จรูปสำเร็จมาเลยนะคะ
อันนี้เขาสั่งสำเร็จมาแม่นบ่ครับ
ค่ะสั่งสำเร็จมา
สั่งมาแต่สั่งใดครับนี่
สั่งมาจากอยุธยาคุณค่ะ
โอ้มาจากอยุธยาสั่งเป็นหุ่นมาแบบนี้
ค่ะ ค่ะ
ที่เห็นอยู่ในพวกนี้ก็คือแบบเดียวกัน
คือตอนนี้เป็นคือธรรมาสนะคะเป็นธรรมาสน้อยอันนี้ธรรมาส
อ๋อ ประมาณ
ขาสูงธรรมาสมีหลังคาอันนี้ก็คือหลังคาพื้น
ครับ
ค่ะที่อยู่ ข้างในธรรมาสนี่คือเป็นส่วนประกอบ ของธรรมาสสูง
ครับอันนี้พี่น้องอาจจะสงสัยนะครับบ่ได้มีแค่นี้นะครับมีหลายครับนะครับหุ่นที่มันสั่งมานะครับอยู่ข้างในอีก นะฮะหลายนะครับกว่าสิมาเป็นความสวยงามจังซี่นะครับก็คือต้องเป็นหุ่นมาแบบนี้ก่อนครับพี่น้องครับ
ค่ะ
นะ เดี๋ยวเขาจะพา ไปเบิ่งไอ้ ตัวแบบนี้ที่เฮ็ดสำเร็จนี่มาครับผมแม่ นี่เนี่ยมาเบิ่งครับ
นี่ดี
พอเฮ็ดสำเร็จแล้ว
กำลังเฮ็ดสำเร็จ
จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ
จะออกมาเป็นแบบนี้อันนี้คือส่วนประกอบ
นี่นะครับนี่นะครับสวยงามนะครับ สวยงาม นะ
ยังไม่ได้ประกอบ
แต่ว่ายังไม่ได้ประกอบนะครับ ครับทั้งนั้นก็แมนนะครับ
ฐานกับแมนอันตู้พาดยศ ค่ะ
อันนี้เขากะ
อันนี้
เห็นคร่าวๆแล้วนะครับเนาะบัดที่นี่เขาสิได้ไปนั่งคุยกัน ถามขั้นตอนตั้งแต่เริ่มต้นการเฮ็ดอหย่างต่างๆครับ
จะหลาย
ว่า ก่อนสิมาเป็นความสวยงามจังซี่ครับ มื้อนี้ เพิ่นจะตอบคำถามแบบบ่กักครับมื้อนี้นะครับพี่น้องติดตามครับผม วันนี้เฮาก็สิมานั่งคุยกับคุณแม่อุบลนะครับคุณเอกคุณนุชนะครับถึง
ค่ะ
ขั้นตอนตั้งแต่เริ่มต้นครับตั้งแต่ที่ก่อนที่มาเป็นเครื่องไม้สังฆภัณฑ์ที่สวยงามแบบนี้เนาะนะครับ เดี๋ยวถามคุณแม่แน่นะครับ ไอ้ที่เฮาเฮ็ดมาจังซี่เนี่ย นะครับที่เป็นโรงงานอุบลธรรมกรมาเฮาเฮ็ดมาจักปีแล้วครับคุณแม่
20 ปีแล้วค่ะ
20 ปีแล้ว
ค่ะ
โอ้แสดงว่าประสบการณ์ มากมายนะครับ20 ปีแล้ว แรกเริ่มเดิมที่ก่อนที่เดี๋ยวมาเฮ็ดเนี่ยมันเป็นจังไดครับเป็นแรงบันดาลใจหรือว่าเขาเคยเฮ็ดมาก่อนบ่ครับหรือจังได
น้องเคยเฮ็ดมาก่อน
อ๋อน้องเคยเฮ็ดมาก่อน
น้องเคยเฮ็ดมาก่อนเฮ็ดอยู่โรงงานอยู่กรุงเทพ
ครับ
อยู่กรุงเทพบ้านนี้ คนที่ส่งนั่นเขาก็มาส่งบ้านเฮานั่นน่ะ
ครับผม
ก็เลยได้ความคิดว่าเอาจากกรุงเทพเอาหุ่นจากกรุงเทพมาเฮ็ดบ้านเฮายังสิดีกว่า
ครับ ครับ
ที่จังเฮ็ด แล้วก็แล่นมาส่งน่ะนะ
ครับนี่คือจุดเริ่มต้นครั้งแรกเลยวันเถาะ
อันนี้ แม่น จ้ะ
นะครับ
จ้ะ
บัดนี้ในตอนที่เราเฮ็ดนะครับช่วงแรกๆนะครับมันมีปัญหาหยังบ่เริ่มแรกๆเลยหรือว่าเรา ต้องเรียนรู้ใหม่หมดบ่หรือจั่งใด
มันก็ต้องมันก็มีปัญหาแน่เรื่อง หลายอย่างค่ะ
อ๋อหลายอย่าง
โดยเฉพาะไอ้ เรื่องติดทองนี่ค่ะ
นี่ติดทองแล้วครับ
ติดทองนี่ตอนแรกเขาก็บ่ฮู้ว่าคือติดทองนี่ ขั้นแรกนี่เฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิทองมันจั่งสิเรียบมันจั่งสิเป็นจั่งซี้นะก็ใช้เวลา ศึกษาอยู่เป็นเดือน
ว่าสิได้มาแบบนี้ว่าเถาะ
แม่นค่ะ ต้องใช้เวลาติดทองใช้เวลารองพื้นเป็นนำรองพื้นบ่
ครับ
เป็นนำสีบ่เป็นนำสแลกบ่คือเป็นนำเป็นหยังเราก็บ่รู้หลายอย่างนะค่ะ
ครับ ครับ
อันที่ ผสมผสานกันเข้า จั่งสิได้มาเป็นทองที่เรียบ
คำว่ารองพื้นนี่หมายถึงว่าเขาใส่สี
รองพื้นหมายความว่าเราใช้สแลก
อ๋อ
เราใช้สแลกบางไปบ่
ครับ
ใช้สแลกบางไปบ่ใช้อันหนาไปบ่นะถ้าหนานี่บ่ผิดดอกผิดแต่ว่า
อ๋อ
หวาน
มันบาง
ครับเขา
พอ
ได้ทาสีก่อนบ่ครับหมายความว่ารองพื้นนี่ตรงนี้ทาสีคือเขาทาบ้านจังซี่มีบ่ทาไม้นี่บ่
นี่ต้อง ทาสีขาวก่อน
โอ้ต้องทาสีขาวก่อนนะครับ
ค่ะ ทารองพื้นสีขาว
อันที่เราเห็นอยู่นี่ครับพี่น้องแต่มันนี่ต้องรองพื้นสีขาวก่อนนะครับก่อนสิมาเป็นจังซี่
รองพื้นสีขาวก่อน
นะครับก่อนสิมาเป็นเหลื่อมๆหยาบๆนั่นนี่
รองสีขาวแล้วก็ลงสีแดงโอ๊ยบ่มีขั้นตอนให้เพิ่นเบิ่งเลย
ครับ อันนี้ผมจะถาม วิธีการเริ่มต้นในการเริ่มต้นที่เขาได้หุ่นมาหลังจากเขาได้หุ่นมาเนาะแม่เนาะ
แม่นค่ะ
เขาต้องเฮ็ดจังไดก่อนครับ
ได้หุ่นมาเฮาก็ต้องมาโป้กาว
ให้เนื้อไหม้
โป้กาว
โป้กาวนั่นๆๆ
เนื้อไหม้ให้มันติดกัน
โป้กาวห้อยต่อให้ต่อไม้นั่นน่ะที่โป้กาวที่นั่นน่ะ
หมายถึงว่ารอยต่อต่างๆนี่เขาต้องมาเสริมกาวเข้าไปอีกให้มัน
ค่ะ ค่ะ
ความแข็งแรง
ให้มันความแข็งแรงขึ้น อัน
เป็นกาว
กระโปกาว
หยังกาวลาเทคหรือกาวหยังเขาพิเศษอยู่บ่ครับเรื่องใด
กาวอีพ็อกซี่
โอ้เป็นกาวอีพ็อกซี่นะครับมาอุดรอยต่อต่างๆเพื่อสร้างความแข็งแรง นะครับ เขาอุดแล้วนี่เขาต้องทิ้งไว้บ่ครับหรือว่าจังได
ไอ้กาวอีพ็อกซี่แห้งข้าวเดียวเขาก็แห้ง
อ๋อคือว่ากาวแห้งก็ใส่ได้แล้ว
แห้ง
หลังจากนั้นล่ะครับ
ก็ลงสีขาว
อ๋อหลังจากนั้นเขาก็รองพื้นสีขาว
จ้ะก็ลงสีขาว
นะครับลักษณะจังซั่นเนาะ นะครับรองพื้นเป็นสีขาว ที่นี่เขาก็พักไว้ ให้มันแห้งบ่ครับ
ลงสีแดงอีกรอบหนึ่ง
ค่ะให้มันแห้งก่อน
อ๋อสีคือรองพื้นแห้งหลังจากนั้นล่ะครับแม่
แห้งก็ลงสีแดงถ้าลง ตามลายมันส่วนที่ตามลายนั่นเฮาลงสแลก
ลงสแลก
แม่น
หลังจากรองพื้นแล้วก็มาลงสแลก
ลงสแลกบาด จุมองที่จะลงท้องนี่ต้องลงสแลก
อ๋อครับ
ทำมองที่ ได้ บ่มีลายค่ะลงสีแดง
ครับ
บ่มีลายให้ลงสีแดง
ส่วนที่บ่เป็นลายนี่คือจะลงสีแดงเบิดเลย
แม่นค่ะ มันก็บ่แม่นเหมิดเพราะว่าเฮาแล้วแต่ธรรมาสคือด้านหน้าจังซี่เฮาสิติดทองนั่นนะคะหม้องใดสิติดทองนั่นเฮาจะลงเป็นสแลก
ครับ
หม้องใดเฮาสิติดทองหม้องใดที่พื้นเรียบนี่เฮาจะลงเป็นสีแดงคือสีแดง
ครับหลังจากเขาลงสีนะครับลงสแลบลงสีแดงเสร็จ มันก็จะออกมาเป็น
ลงทอง
แบบนี้แม่นบ่ครับ
ค่ะลงทอง
ลงทองนี่เฮ็ดจังไดลงทองคำว่าลงทอง
ไม่ ลงทองนี่เขาต้องลง เขาลงตั้งอิว ลงตั้งอิวไว้เมื่อมือเมื่อคืน
ตังอิวคือ
ตั้งอิวคือ
รักปิดทอง
ลงรักปิดทองค่ะนูนเอาไทยกับปิดทอง ตั้งอิวนี่นะคะ
รักปิดทอง
ค่ะ
ลงรักปิดทอง
ลงรักปิดทองค่ะ
ลงรักปิดทองข้ามคืน
ค่ะต้องตรงข้างคืนต้องก่อนจังสิได้
ตอนเช้ามาจัง
เราก็เอาทองแผ่นเดี๋ยวทองแผ่นไปดู
เดี๋ยวทองแผ่นให้ดู
ทองเป็นแผ่นนั่นค่ะแล้วก็คอยยี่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 ใส่ มันก็ ความเหนียวมันก็จะมีในโต๊ะของตังอิวนี่แหละค่ะ
ครับ
ทองเป็นแผ่น
แต่ว่าเราต้องลงไว้ก่อนจะมาลงทองว่าซั่นเถาะลงรัก
แม่นแม่นค่ะ
ปิดทองจังซี่เนาะครับเนาะให้มันเหลือง
ถ้าได้ลงรักแล้วก็ 2-3 มื้อก็ยัง ลงทองได้อยู่ค่ะ
ยังลงได้
ถ้าได้ลงรักเด้
ครับ
แม่
อันนี้
แผ่นทอง
คือแผ่นทองแม่นบ่ครับ นี่นะครับพี่น้องครับ ครับแผ่นทอง คือทองเขาอัน
ทองแผ่นเท่านี่ล่ะทองติดพระเท่านี่ล่ะ
เขาเปรียวครับ
เขาไปติดพระนี่เนาะทองคำเปลว
ครับ
แม่นค่ะ
นี่เนาะ
ทองคำเปลว
นะครับแต่ว่านี่จะแผ่นใหญ่เนี่ย
ใส่แผ่นใหญ่
ครับ
ทองคำวิทยาศาสตร์
ทองเยอะค่ะ
อันที่เขาไปลงติดน้ำพระน้ำหยังเนี่ยมันสิแผ่นน้อยๆเนาะคนนี้เฮ็ดเป็นพิเศษ
แม่นค่ะ
อันนี้แผ่นใหญ่เนี่ยเพราะว่าชิ้นงานมันใหญ่นะครับพี่น้องครับ
อันนี้เพิ่นเฮ็ดพิเศษ
เนี่ยเป็นลักษณะนี้ก็คือลงแล้วก็จะเหลื่อมจังซี่ล่ะ
ยี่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 ค่ะยี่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 แล้วก็
แม่นบ่ครับเป็นสีทองเนาะครับ
มันก็จะเหลื่อมจังซี่ล่ะค่ะ
ที่นี่ก็มาถึงขั้นตอนที่ว่าเขาลงทองแล้วว่าซั่นเถาะ
แม่น
ตอนนี้แหละครับบัดนี้ต่อจากนั้นเขาเฮ็ดหยังบัดนี้
ก็ถามว่าลูกค้าเขาสิเอารองสีหรือรองกระจก
อ๋อ
รองสีหรือรองกระจกอันคือธนาสูงตัวนี้นั่นเพิ่นเอาไปรองกระจก
อ๋อ
ก็ตอนได้ลงกระจกให้เพิ่นก็ซอยกันตอนนี้นั่นใช้เวลาอยู่ประมาณ10 มื้อ
ครับ
10 มื้อถึง20 มื้อจังซี่นะ
หมายถึงว่าลงกระจกนี่บ่ครับ
แล้วแต่
ประดับกระจกนี่
ค่ะประดับกระจก ประดับกระจกนี่ก็แล้วแต่เขาสิใส่สีใดก็แล้วแต่มันให้มันสวยงามนะ
ตามจินตนาการ
ตามจินตนาการเขาโลด
แล้วแต่จินตนาการของช่าง
แม่น
อ๋อ
ว่าจินตนาการก็ว่ามันสิงามบ่งามจังซี่นะค่ะ
ครับก็ลองเบิ่งว่ามันสิงามหรือบ่งามเนาะครับเนาะเอาแล้วก่อนเฮาสิลงกระจกล่ะครับนี่เห็นหยังนี่ผมถึงเหลียวเห็นเป็นคือเป็นเหลืองๆนะครับเป็นอิหยังบ่
เออ
สั้นบท
เพิ่นเอิ้นอัน
เป็นขี่ซี่ภาษาไทยเขาเอิ้นขี่สั้นบ่
สั้น
ขี้สั้น
สั้นบท
ขี่สั้น
อ๋อ ขี้ชันนะครับแต่บ้านเฮาก็ว่าขี้ซี่มันเถอะ
อีซี่
ทางภาคกลาง
แม่น
เอามาผสมหยังครับนี่คือเหนียวๆจังซี่มันเป็นผงมาบ่หรือจังได
เป็นผง
เป็นผงมากครับเพราะว่าผสมกับน้ำมัน โซล่า
โอ้ผสมกับโซล่าแล้วมันก็จะเหนียว
ครับ ครับมันจะเหนียว
แล้วก็มาแปะตามร่อง
ครับ
ปกตินั่นเพิ่นผสมกับขี้ยางขี้ยางบ้านเฮานี่ล่ะ
กินยากมันหายาก
ที่นี่ขี้ยาง มันหายาก
ครับ
ก็เลยมาดัดแปลงเอาใส่น้ำมันโซล่า
อ๋อ
อันผู้ที่หาให้ประจำคืออยู่บ้านคำป้อมจังซี่
ครับ
เพิ่นก็ ต้องสั่งเพิ่นไว้เพิ่นก็จุดตามต้น ยางต้นหยางนี่ให้เฮาอยู่
ขี้ย่างมันก็หายากครับพี่น้องซุมื้อนี้
มันหายาก
นะครับต้นย่างกับปั๊มทิ่มแหน่ก็มีเฒ่าแหน่ก็มี แล้วคนก็ซุมื้อนี้ รุ่นใหม่ๆก็สิบ่จักขี้ย่างคือหยังก็สิบ่จักก็มีครับว่าขี้ย่างคือหยัง นะครับ ขี้ย่างคือน้ำมันต้นย่างที่เพิ่นเอามาจากต้นย่างนานะครับเพิ่นจะไปบากไว้ล่ะก็เอาไฟจูดให้มันเป็นน้ำเนาะแม่เนาะเอามาผสมกับขี้ซี่มันเถอะ
ค่ะ
ขี้ชันนะครับชันนะครับแต่ปกติแต่ว่าซุมื้อนี้บ่มี
ค่ะ
ก็เลยเอาโซล่ามันเถอะ
ครับใส่โซล่า
เอาโซ
ก็ไปก็รวดเร็วขึ้น
ล่า เป็นสีเหลืองนี่ก็ ใส่ปูนเหลือง
ครับ
ใส่ปกติมันจะดำ ค่ะ
คุณเหลืองเห็นมันขายสีทอง
มันจะดำ ก็เลยใส่ปูนเหลืองเขามันจะออกเป็นสีเหลือง
อ๋อ ครับก็เลยออกสีเหลือง
ค่ะ แม่นค่ะ
ครับ ครับหลังจาก ที่เฮาติดนะครับลง ขี้ซี่แล้วกันเถอะนะครับก็มาตอนไปที่เข้าสู่ขั้นตอนของการประดับกระจกครับพี่น้องครับนี่นะครับคือคุณแม่เราเฮ็ดเนาะ นะครับ กระจกสีนั่นสีนี่ครับจำจินตนาการวันเถอะนะครับ อันนี้กระจกนี่มันเป็นกระจกแบบไหนครับ
กระจกประดับโบสถ์
ที่เขาสั่งมา
กระจกพวกประดับโบสถ์ประดับ
มันบาดมือบ่นี่
บา
บาทครับ
บาดมืออยู่แมันบ่
คมเลยครับ
อ๋อ
กระจกสี
นี่นะครับจะมีสีเขียวสีนั่นสีนี่นะครับพี่น้องอันนี้เห็นนี่ครับ
กระจกสี เขียวสีแดงสี นี่แต่กล่องกระจก
ครับนี่กับกระจกคือกัน นะครับ
กระจกสีแดงตัวนี้สีแดงสีแดงนี่จะแพงกว่าหมู่
อ๋อสีแดงแห้ง
แม่นสีแดงนี่กล่องละ500
อ๋อ
500 กล่อง
นี่กล้องนี่บ่ครับหรือว่ากล้องใหญ่กว่านี้
ค่ะนั่นล่ะกล่องละ 500 แม่น
กล้องนี่บ่ 500 อ๋อโถ
กระจกแพงเด้ค่ะ กระจกตัวนี้อันกล่องละ170 100แล้วแต่เฮาซื้อจำนวนหลายมันก็จะได้ถือ
ครับ บัดนี้หมายถึงว่าเพิ่นเฮ็ดมาเป็นแท่งเป็นแท่งแบบนี้เลยแม่นบ่ครับหรือว่าเขาต้องมาตัดใหม่หรือว่าเป็นแผ่นซื่อๆ
เป็น เขาต้องมาตัดเด้ค่ะมันเป็นแผ่น
มาเป็นแผ่น
เป็นแผ่นซื่อๆ
เอามาตัดเป็นชิ้น
อ๋อตอนแรกจะเป็นแผ่นใหญ่แบบนี้
เขาต้องมาตัด ค่ะเป็นแผ่นตามนี้แผ่นตามนี้แหละ
นะครับนี่เป็นแผ่นใหญ่แบบนี้ครับพี่น้องครับ นี่ครับ แล้วเขาก็จะมาตัดซอยออกเพื่อให้มันเข้าลงร่องเนาะครับเนาะแม่นบ่
ตัดเขาใส่ เนี่ยบรรทัดนี่ตัดโหลด
ครับ นี่นะครับ นี่ครับตัดแบบนี้ครับพี่น้องครับ แหม
นี่แล้วก็ใส่ถังไว้
เขาใส่หยังตัดครับอันนี้นี่แนวตัดนี่
เอาแนวตัดนี่ มีน้อยเดียวนั่นมีเพชร
โอ้
น้อยเดียวนั่น
เป็นอุปกรณ์สำหรับตัดกระจกโดยเฉพาะ
เพชรอุปกรณ์ตัดกระจกโดยเฉพาะใส่เบอร์3
ครับ นี่ครับพี่น้องครับก็จะยังที่ครับ นี่นะฮะติดตัดแล้วก็ติดไปพร้อมครับ
ติดตามไล่มันนะครับ
ติดลงในร่องเนาะ ใส่จินตนาการ
ตามร่องมัน
บวกกับประสบการณ์ครับ นะครับก็จะได้แบบนี้ นี่ก็ล้อติดครับคือกันนี่นะครับ เอาบัดนี้คุณแม่ครับหลังจากที่เฮาติดประดับกระจกจังซี่แล้วเฮาเฮ็ดหยังต่อครับบัดนี้
เฮ็ดหยังต่อเฮากะ
เคลือบสี
มัน แต่งสี
โอ้
ที่ มันเลอะคือท้องมันเลอะนี่เฮาก็ปัดออกแล้วปัดออกแล้วเฮาก็แต่งสี
ครับ เก็บรายละเอียดเพิ่นเถาะ
เก็บรายละเอียดสุดท้าย
ค่ะเก็บรายละเอียด รายละเอียดสุดท้าย
เคลือบเงา
เคลือบเงา
แล้วก็ส่ง
ครับ เคลื
<laughs> ลูกค้า
อบสีรองพื้นนี่ให้เป็นสีเคลือบสีน้ำเงินนี่ครับเคลือบเงาเก็บรายละเอียดสุดท้าย
ครับ ก็ถือว่าเป็น ขั้นตอนที่ ละเอียดอ่อนอยู่เด้เนาะในการใส่ ต้องใส่ประสบการณ์วันถอใส่ฝีมือพอสมควรนะครับ
เออ
คันคือผมมานั่งเฮ็ดจังนี้สิบ่เข้าใจดอกมันต้องคนเคยเฮ็ดนะครับ ก็มาถึงกันแล้วเก็บรายละเอียดแม่นครับหลังจากนั้นก็คือเสร็จบ่ครับคุณแม่
ดีค่ะ
เสร็จ
กับประกอบอันเอาราคาตัวนี้ประกอบกับ แจ็คสิว่า
ตัวนี้มันต้องใส่ไฟด้วยเนาะใส่หลอดไฟ
ใส่หลอดไฟใส่ประกอบ
โอ้มีรุ่นใส่หลอดไฟพร้อมอีก
ใส่หลอดไฟข้าเจ้าคู่ก็ซื้อหลอดไฟสำเร็จไป
ใส่หลอดไฟ ใส่เป็น
อันนี้เป็นธรรมาสน์บ่ครับหรือจังไดนี่
พร้อม ค่ะเป็นธรรมา
ที่เพิ่นนั่งเทศน์นั่นแม่นบ่
ตัวนี้ เทิร์นตัวนี้ ตัวนี้เทิร์นตัวนี้
หลังคา
เอาตัวนี้ไปเทิร์นตัวนั้น
แล้วก็มีหลังคา ค่ะแล้วก็หลังคาตัวนี้เทิร์นตัวนี้ตัวนี้ก็เทิร์น
แล้วประกอบด้วยกันแต่ตัวนั้นยอดสุดท้าย
ตัวนี้ยอด เพิ่นตามราคาที่
สรุปแล้วนี่ ชิ้นงานตัวนี้นี่เขาใส่เวลาเฮ็ดอยู่โดนบ่ได้ครับ
เครื่องเดือน
ครึ่งเดือน
เครื่องเดือนกะอาทิตย์10กว่ามื้อเนี่ยมันก็ถึงเครื่องเดือนแล้วเนาะ
ครับ
ร่วมแกะสลักกับเรือ
เออลงเก็บ
ราคาขายจักบาทหลายปานใด
45,000ค่ะ
45,000ครับพี่น้องครับ15มื้อ45,000นะครับ
การเฮ็ดงาน มันก็ซ้ำที่กับเดือนเนาะ
ครับ
เฮ็ดเรื่อย
ก็ถือว่า มันเป็นงานละเอียดอ่อนส่วนหนึ่งนะครับกันว่าแพงแต่ว่าบ่ ก็บ่แม่นแพง
ต้นทุนสูง
นะครับ ต้นทุนก็มาสูงเพราะมันเป็นงานฝีมือเนาะแม่เนาะ
แม่นค่ะ
งานฝีมือครับ งานทำมือนะครับ อันที่เขาเฮ็ดอยู่นี่อันใดถูกที่สุดครับ
เอาไว้ที่ค่ะ อาสนะ เรามาบ่มีเนาะ
กล้องอภิธรรมค่ะ
กล้องอภิธรรม
พี่ม้วนม้วนม้วนอยู่พี่
ที่เฮ็ดแล้วค่ะ
อยู่ข้างในอยู่ข้างในที่แล้วอันนี้น้อยนั่น
อันนั้นอยู่ฟัง
อันนู้นพาเพิ่นไปเบิ่งไป
เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งครับอันที่ราคาถูกที่สุดครับพี่น้องครับมาตามมาตามมา
ไอ้นุพาเพิ่นไป
อ๋อ
อยู่ในห้องนั่นแหละ เตรียมที่เขาให้ลูกค้านั่นล่ะ
ตัวนี้จะเป็นเดี๋ยวจะเอาลอง
นี่ครับกล้องอภิธรรมครับพี่น้องครับ
เจ้าของไปเอาลองกระจกมา
ราคาถูกที่สุดวันถอดให้ร้าน
ถูกที่สุดค่ะ
ถูกที่สุดราคาจักบาท
ถ้าเป็นตัวนี้ร่องสีจะอยู่ 2,500
2,500หมายถึงตัวนี้ครับตัวนี้
แมนค่ะครบชุดละ 2,500
2,500ตัวนี้ก็ตัวนี้ครับ
ตัวนี้ก็ 2,500 คือการสร้างสีพิเศษลูกค้าว่าอยากติดท่ออยากได้เป็นสีขาวเผือก
อ๋อ อันนี้ก็ 2,500 อันนี้คือถูกที่สุดในร้านนะครับ
ค่ะ อันนี้ 3,000 นี่ประดับกระจก
ตัวนี้สิเป็นกระจก
อันนี้มีกระจกนี่ 3,000
แก้วด้วย
ร่างกระจก
ครับ
เก็บไปเรียบร้อยแล้ว
อันนี้พร้อมทรงพอลูกค้าสั่งไว้ก็เลย
อันนี้ที่พร้อมสีส่งลูกค้า
แม่
พร้อมส่งแล้ว
นี่นะครับอันนี้ราคา 3,000 บาท สวยงามครับพี่น้องครับ นะครับมีติดกระจก นะครับแพ็คกิ้งอย่างดีนะครับ
พร้อมส่ง
พร้อมส่ง
จะมีตู้พระจันทร์
มีสินค้าอีกอย่างอื่นบ่
โต๊ะหมู่บูชา
โต๊ะหมูโต๊ะหมู
โต๊ะหมู่
ไหนโต๊ะหมูอยู่ตรงไหนอ่ะอยากติดตามมาครับ
มันยังไม่ได้เคลือบต้องชุดจอหมอนมาจากชุดแหอาจารย์ตรงนี้
ที่เป็น
เอาล่องจากชุดเลยมันคง
ที่เป็นชุดครับม้วนนี่ครับ
นี่เอาออกมาผิดเลย
ชุด ตัวนี้หนา 8 หมู่
ยังไม่ได้
7
อันนี้คือไซส์เล็กสุด
ใช้เล็กสุด
อันนี้ครับโต๊ะหมู่บูชา นะครับ
ใช้เล็กสุด
ไซส์เล็ก
ไส้เล็กสุดบ่นี่
ครับเป็นแกไล่สีทอง
แมน
อิหยังก็มึงพี่นา
หมู่ 7หน้า 8
เขียนหน้า 8
หมู่ 7หน้า8ไม่หยังง้อบานเดี๋ยวจะอธิบายครับหมู่7หน้า8
เป็นแบบนี้
อันนี้ยังไม่ได้เก็บ ยังไม่ได้ลงสีเก็บรายละเอียด
ตอนนี้ยังไม่ได้เก็บรายละเอียดนะครับ
อันนี้คือปิดทอง
ติด
ยังเก็บรายละเอียด
ช่องเพิ่งแล้ว
ใส่หนอตัวกลางมันหนอ
ตัวกามัน
ตัวกลาง
ยังไม่เสร็จ อันนี้บันไดธรรม
เรื่องตัวกลาง
ตัวกลางอยู่นี่
นี่ครับอันนี้เป็นชุดเล็ก
อยู่ในบ้าน ตัวกลางอยู่ในบ้าน
เรียบร้อยแล้ว ดูมัน
นี่คือโต๊ะหมู่บูชานะครับโต๊ะหมู่บูชา หมู่หยังก็
หมู่7 หน้า
หมู่ 7นี่หมายถึง
8มี7ตัว
หมู่7คือมี7ตัว1 2 3 4 5 6 7
แล้วก็ขนาดหนากว้าง8นิ้ว ตัวนี้ค่ะ
คือหน้านี่หน้านี่แม่นบ่
แม่นค่ะ แม่นค่ะกว้าง8นิ้ว
โอ้หมู่7หน้า8มีขนาดไหนอีก
ทั้งนี้
หมู่9หน้า
เก้า
หมู่9ก็หมายถึงว่า
8มีเก้าโต
นี่ 9ตัว
แล้วก็
เก้าตัวแล้วก็ฐาน
กว้าง 8นิ้ว
กว้างขึ้นก็นี่อีก
อ๋อกว้างขึ้นไปอีก
แต่ว่ามันเหมือน
อันชุดนี้ราคาเท่าไหร่
เบ็ดเสร็จรวมทรงอยู่10,000 บาทค่ะ
รวมส่ง 10,000 บาท
ค่ะ
หมู่7หน้า8
ค่ะ
อีกละหมู่9ได้ป่ะนี่
หมู่9รวมส่ง13,000 บาท
13,000 บาทครับหมู่ 9
แล้วก็ มีไส้ใหญ่สุดก็คือหมู่9หน้า10ตัวนี้จะ18,000 บาท
หมู่9หน้า10 18,000 บาท
อันนี้คือ ราคาส่งค่ะราคาหน้าร้านเขาจะก็น่าจะอยู่ที่20,000 กว่าบาทอะ
ครับอันนี้หมายถึงว่าเขาไปส่ง
แม่นแต่ว่าพระบางองค์เพิ่นก็อยากได้หลายกว่านี้ใหญ่กว่านี้ก็สั่งได้
ครับ สั่งพิเศษได้
คือหมู่15หมู่เท่าใดนะกว้างหนา12สั่งได้หมดเลยค่ะเพราะว่าเขาเป็นโรงงานผลิตเอง
ครับ เรียกว่าสั่งได้นะครับ แล้วแต่ต้องการแบบไหนนะครับ อันนี้คือโต๊ะหมู่ นะครับเริ่มตั้งแต่ราคา 10,000 บาทเป็นต้นไปครับพี่น้องครับ ยังมีอีกอย่างอื่นบ่เฮ้าที่ตอนนี้
ตู้พระไตรปิฎก
ตู้พระไตรปิฎก
ยังไม่เสร็จ
แบบ นี้อันนี้เพิ่งลงสี
อันนั้นนั่นลงทองแล้วตรงนั้นนะคะแต่ตัวนี้จะเป็น
อันนี้ลงทองเสร็จ
3ชั้น ตัวนี้4ชั้นตัวนี้คือขาตั้งรูป อันนี้คือขาตั้งรูปแต่ยังบ่ทันได้เฮ็ด
อันนี้ ราคาเท่าไหร่เบ็ดเสร็จสำเร็จรูป
7,500ค่ะ
7,500 สี่ชั้นนี่บ่
ค่ะ
ตู้พระไตรปิฎก นะครับ 7,500
3ชั้นก็คือตัวนี้เอาขาตั้งรูปออกไป
สามชั้น นี่สามชั้นแบบนี้เนาะ
3ชั้น 6,500
อันนี้ 6,500 นะครับ
แม่นค่ะ ราคารวมส่ง
อันนี้หมายถึงว่ายังเขายังหรือ
ยังบ่ติดทองค่ะ
ยังไม่ติดทองเนาะ
อันนี้ก็คือแล้วเหลือลงรักแล้วก็ไปปิดทองแล้วเก็บสี ปิดกระจก
นี่ยังอะไรนี่คือมีพญานาค
อันนี้เป็นเสมาที่ใส่กับธรรมาสสูงอะเขาก็จะเอาไปไว้
อ๋อใส่ตัวเมื่อกี้
ข้างหลัง
โอ้มีตัวนี้พร้อม
แล้วก็มีบันได
โอ้มีบันไดพร้อม
อันนี้คือปีกยังบ่ทันได้ประกอบ
โอ้45,000นี่บ่แม่นน้อยๆชิ้นตัวซั่น โอ้สวยงามครับพี่น้องครับนี่ติดแล้วเรียบร้อยนะครับก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้
แล้วก็เฮ็ดเมิดพวกตั้งรถน้ำสังหีบประกอบเชิงตะกอน พวกเกี่ยวกับงานศพพิธีต่างๆ
ครับหลังจากที่เขาได้เบิ่งขั้นตอนการผลิตต่างๆนะครับหรือว่าราคาขายนะครับบัดนี้ ก็สิมาถามว่า ถ้าสมมุติว่าอยากซื้อนี่นะครับเขาสิสามารถที่ติดต่อซื้อได้โดยวิธีการใดแน่แล้วก็การติดต่อจั่งใดนะครับ
คุมื้อนี้โลกเทคโนโลยีมันก็กว้างเนาะค่ะเนาะร้านเราก็สิมีเพจสร้างเพจขึ้นมาเป็นเพจอุบลธรรมกรเครื่องไม้สังฆภัณฑ์
เพจอุบลธรรมกรเครื่องไม้สังฆภัณฑ์เดี๋ยวผมจะลงไว้ให้เนาะ
ใช่ เพราะว่า เราก็มีสินค้าหลากหลายโพสต์ภาพไปมีหลายอย่างค่ะ แล้วก็เราสิลงราคาไว้บางอย่างก็บ่ได้ลงแต่ว่าเราก็ inbox ถาม สามารถเก็บเงินปลายทางได้พร้อม
เก็บเงินปลายทางได้นำ
แม่นค่ะ
นะครับ สามารถสั่งออนไลน์ก็ได้
แม่น
เบอร์โทรศัพท์ครับ
062-873-2319ค่ะ
นะครับเดี๋ยวผมจะลงไว้ให้นะครับในคลิปนะครับลงไว้ให้ในคลิปนะครับก็ ส่วนมากแล้วก็ส่งขนส่งหรือว่าเขาไปส่งเองก็มีบ่
ถ้าส่งตามร้านสังฆภัณฑ์คือเขาจะสั่งเทื่อละหลายๆเราก็จะไปส่งเอง
ครับ
แต่ว่าถ้าเป็นลูกค้าปลีกของเราก็เพิ่นจะสั่งทีละอย่างเราก็จะส่งขนส่ง
ครับ
เอกชน
ถ้าแตกชำรุดเสียหาย
รับเคลมทุกกรณี
รับเคลมทุกกรณีครับพี่น้องครับเพราะฉะนั้นสามารถติดต่อได้เนาะนะครับสำหรับ อุบลธรรมกรนะครับมื้อนี้ก็เฮาก็ได้มาฮู้มาเห็นนะครับ ได้ความรู้นะครับแล้วก็ได้รู้อีหยังหลายๆอย่างในขั้นตอนการผลิตนะครับ สำหรับมื้อนี้ครับ ต้องขอบคุณนะครับทั้งคุณโนตนะครับคุณแม่ นะครับคุณแม่คุณเอกนะครับ
จ้า
ขอบคุณครับผมที่ให้มาให้ ความรู้นะครับให้มาเยี่ยมมาชมเนาะแม่เนาะ
จ้า
นะครับ ก็ถ้าพี่น้องสนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อได้ตามเบอร์โทรต่างๆหรือว่าตามเพจต่างๆนะครับ ขอกำลังแรงใจนะครับพี่น้องนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังแรงใจให้สำหรับการ คลิปนี้นะครับก็โอกาสหน้าก็คงจะพาไปเบิ่งอีกอย่างหลายๆอย่างครับสำหรับมื้อนี้ นะครับต้องขอบคุณ ไว้อย่างสูงและสวัสดีครับ